ครับเดี๋ยวเราพามาดู วิถีคน ทำถ่านนะครับ ตอนนี้กำลังเปิดเตาถ่าน นี่ เริ่มเปิดเตาถ่าน
เปิดแล้วก็เปิดเลยฮะ
วิธีการเปิดเตาถ่านนะครับ สำหรับถ้าใครคนไหนที่ยังไม่เคยเห็น วันนี้เรามาบุกเตาถ่านเถ้าแก่ลงถ่านเปิดเอง กี่วันเปิดเนี่ย
เผา3 ถึง 4 วันครับ
3-4 วันเปิดทีหนึ่ง
แล้วก็ปิดให้เย็นประมาณ3 ถึง 4 วันเหมือนกัน
สรุปคร่าวๆก็1 อาทิตย์เปิดทีหนึ่ง
ครับผม
อันนี้เราสัมภาษณ์เจ้าของเตาถ่านเองนะครับคนทำเองเปิดเอง เพราะว่า หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าถ่านที่ใช้นะครับ วิธีการทำ มันเป็นยังไงนะครับอันนี้เรา ตอน เรามาทันตอนเปิดนะครับตอนเอา ไม้เข้าเตาเรามาไม่ทัน ไอ้น้ำส้มควันไฟนี่ยังทำเปล่าลุง
ทำอยู่ครับ
ยังทำอยู่ขายยังไง
ลิตรละ100 บาท
ขายลิตรละ100 บาทพร้อมส่งด้วยไหม บริการส่งไหม
ครับบริการส่ง
อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับสำหรับคนที่ต้องการน้ำส้มควันไม้นะครับ ก็ประโยชน์ในการทำน้ำส้มควันไม้ก็คือไปผสมน้ำรดต้นไม้ได้นะครับ พูดง่ายก็เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งนะครับ สรุปง่ายๆก็คือน้ำส้มควันไม้เป็นปุ๋ยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ใน คอมเมนต์ใต้ คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะประสานงานและติดต่อให้ ค่าบริการก็ มีค่าส่งไหมลุง ออกค่าส่งเองหรือว่าเราส่งให้
จะส่งฟรีครับถ้าลิตรละ100
จัดส่งฟรี3 ขวดขึ้นไปส่งฟรีใช่ไหม
ครับผม
3 ขวดขึ้นไปส่งฟรีนะครับสำหรับน้ำส้ม
ช่วงนี้โปรโมชั่น3 ลิตร199
3 ลิตร199รวมส่งหรือว่ายังไง
3 ลิตร109ไม่รวมค่าจัดส่งค่าจัดส่งประมาณ60 บาท
ก็ตีว่าประมาณ200 กว่าบาทนะครับไม่250 260 บาทอ่ะ ค่าส่งนะครับรวมค่าส่ง260
ครับผมโดยประมาณ
อันนี้คือกรรมวิธีในการเปิด เตาถ่านนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเตาถ่านถ่านอบนะครับ เตาถ่านอบ ก็คือจะใช้จาก
นี่
ดิน ใช้ดินโปะนะครับ
เป็นเตาแบบชาวบ้านชาวบ้าน
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ คลิปนี้ผมก็มาถ่ายทำที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอสำโรงทาบนะครับ มาถ่ายทำคลิปนี้ ให้ ทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปอยู่ครับ ถ้าใครสนใจ สามารถสั่งได้นะครับ มีบริการส่ง จัดส่งได้ สำหรับน้ำส้มควันไม้ก็ตามที่กล่าวมาเบื้องต้นนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะติดต่อให้อีกทีหนึ่งสำหรับ น้ำส้มควันไม้ ส่วน ถ่านนี่คงไม่ได้ส่งนะครับ ส่วนมากจะมีออเดอร์ใช่ไหมลุง
ครับผม
เปิดทีนี้ออเดอร์รอเรียบร้อยแล้วนะ
ครับผม ส่งร้านหมูกระทะ
ส่งตามร้านหมูกระทะนะครับสำหรับถ่านที่เปิด ส่วนมากจะเป็นมีออเดอร์ไว้รอแล้ว ตอนนี้แทบจะ ไม่พอส่ง สำหรับถ่านจะแทบจะไม่พอส่ง ไม่ใช่อะไรนะครับ ไม้มันหายาก
ถูกต้องครับ
ตอนนี้ไม้มันหายากขึ้นนะครับ มันไม่เหมือนสมัยก่อน อันนี้คือการเปิดถ่านแล้วนะครับ เปิดเตาถ่านแล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ดูภาพตอนเปิดไปก่อน ขายกระสอบเท่าไหร่ลุงถ่าน
ของผมขาย140
กระสอบ140
ครับผม
ขายกระสอบละ140นะครับ แต่ว่า ต้องเสียใจสำหรับคนที่จะคิดจะสั่งนะครับ มันไม่พอ ส่วนมากจะเปิดมาก็ออเดอร์เต็มแล้วนะ
อ่า
ไม่พอออเดอร์ครับ ส่วนมากยังไม่ทันได้เผานี่ก็ออเดอร์มารอแล้ว
ส่วนใหญ่จะวางเงินล่วงหน้าเราก็ไม่กล้ารับเนาะ
ครับนี่แหละครับ เป็นอาชีพที่สกปรกนะครับ แต่ว่าได้เงินดี อาชีพเผาถ่านเนี่ยเป็นอาชีพที่สกปรกแต่เงินดีนะครับ เป็นอาชีพที่ หลายๆคนไม่คิดว่าอยากจะทำ แต่ถ้าใครทำก็จะเห็น ผลตามหลังก็คือ เราจะ แทบจะไม่ ผลิตไม่ทัน ตามตลาดต้องการนะครับ ส่วนมากลูกค้าจะต้องมาออเดอร์ไว้รอเลย
เป็นรายได้เสริมของชาวนา
นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างในจะเป็น เราเผามาแล้วข้างในถ่านก็จะเป็นอย่างนี้
ใจร้อนเปิดเตาไปนิดนึงนะครับ ข้างในร้อนหน่อย
ตอนนี้เตาข้างในยังระอุนะครับ ยังระอุอยู่เพื่อคลิปนี้โดยเฉพาะนะที่ยอมเปิด
ยอมเปิด
ที่เท่าแก่ยอมเปิดเตาเพราะว่าผมมาบังคับให้เปิดด้วย ให้เปิดเตานี้ ในการถ่ายทำครั้งนี้นะครับ ยังไง ทุกคนที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ในการอัปเดตคลิปต่อไปผมจะได้ลง
ที่นั่นอาศัยน้ำมาเผื่อด้วย
นะครับ
เผื่อไว้ก่อน
ก็จะมีทีมงานช่วยกันหลายคนนะครับ ที่อยู่เบื้องหลัง
เนี่ยของกูปนะ
ก็จะมีทีมงานบรรยากาศในเตานะครับ ในเตา อันนี้คือ เผาเสร็จบรรจุถุงนะครับก็จะเป็นถุงประมาณนี้ ถุงประมาณนี้นะครับก็คือถ้าเป็นปุ๋ยก็จะเป็นกระสอบละ50โลนะครับ
มันมีไฟแน่นอน
บรรจุเต็มนะครับนี่คือ140
ยัง
บาทนะครับต่อกระสอบนะครับ
เห็นแว่นผมไหม
อยู่ในกระสอบนู่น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 
นี่คือที่เผาเสร็จเปิดเสร็จแล้วก็ ทางทีมงานบรรจุใส่กระสอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ นี่ครับ ชิ้นฐานก็จะเนี่ยชิ้นอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ จากไม้ ล้วนๆนะครับไม่มีพวก ไม้พอลงพาเลทนะครับนี่คือไม้ จากต้นไม้ ล้วนๆเลย
ต้นข่อย
จะไม่เหมือนในกรุงเทพที่เราใช้นะครับส่วนมากในกรุงเทพเราจะเป็นถ่านไม้พาเลทนะครับ ไม้พาเลทเอยไม้อะไรสับรวมๆมานะครับแต่นี่คือ ต้นไม้ จริงๆเลยนะครับในต่างจังหวัดก็จะใช้ต้นไม้จริงๆในการเผาถ่านนะครับ นี่ก็จะมีเตาถ่านที่อยู่ใน ความดูแลก็จะมีอยู่ประมาณ 5-6 เตานะครับเตานี้ยังไม่ได้เปิดนะครับเตานี้ยังไม่เปิด ตอนนี้เราเปิดมาแล้วประมาณ 3-4 เตานะครับอันนี้คือเตาที่4กำลังเปิดนี่นะครับ ให้มาดูว่าวิธีการนำถ่านขึ้นเป็นทำยังไงนะครับ นี่ครับการเอา ถ่านขึ้นมานะครับเราต้องทำอย่างนี้แหละครับ คุยขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้ไม่สามารถให้เท่าแก่เตาถ่านพูดได้นะเพราะว่า มีฝุ่นเยอะ นี่ครับในการ ทำนะครับทีมงานก็จะมาช่วยกันนะครับ <coughs> เถ้าแก่ก็จะคุยถ่านใส่ เข่งขึ้นมาทีมงานก็จะเอาไปเทนะครับ นี่นะครับ จะมีทีมงานช่วยอยู่ประมาณ 2 ถึง 3 คนนะครับ เป็นเตาที่ไม่ได้ทำแบบ ใหญ่มากนะครับเป็นเตาเล็กๆในครัวเรือนนะครับ นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้
เจนา
นะครับเราก็ นี่ครับประมาณพิธีในการนำถ่านขึ้นนะครับ นำถ่านออกจากเตา เราก็จะ คุยไปเรื่อยๆ นี่ครับ ดูถ่านแต่ละก้อนนะครับ ดูถ่านแต่ละก้อน ก้อนใหญ่ๆนะครับ
จับตะกร้าให้ผมหน่อย
นะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็จะปล่อยยาวๆนะครับไม่มีตัดต่อนะครับให้ดูไปเรื่อยๆเลย สำหรับคลิปนี้นะครับ
เต่า
นี่นะครับ เราจะให้ดูนะครับว่าการทำถ่านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ การทำถ่าน ก็จะ เนี่ยครับ การ นำถ่านขึ้นจากเตานะครับเพื่อมาบรรจุกระสอบ เราก็ต้องมุดเข้าไปในเตานะฮะ
มันจะสุกฟังนะ
ดูก้อนถ่านแต่ละก้อนนะครับก้อนใหญ่ๆอย่างนั้นนะที่เอาขึ้นมา นี่นะครับก็ เท กองเอาไว้นะครับดูถ่านก้อนนี้ใหญ่จริงๆครับ นี่ครับก็จะ ทำถ่านก็จะทำอย่างนี้นะครับ นี่ กำลังจะเอาก้อนใหญ่ขึ้นนะครับ ดูก้อนใหญ่นะครับ ก้อนนี้ใหญ่จริงครับ ใหญ่มาก โอ้ อาจใจเย็นใจเย็น <laughs> ดูนะครับ ก็เป็นการเอาถ่านขึ้นนะครับ ดูถ่านแต่ละก้อนนะครับ ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับ ก็ขอร้องนะครับใครสำหรับคนที่ใช้ถ่าน อย่าต่อราคาเลยครับ140นี่ถือว่าถูกมากนะครับ แต่ว่ากว่าจะได้เงิน140นี่ ก็คิดดูว่าต้องใช้เวลาแค่ไหนนะครับ กว่าจะไปหาไม้นะครับ กว่าจะไปหาไม้มาได้ กว่าจะมาเผาให้เป็นถ่านก็ใช้เวลาพอสมควร กว่าจะไปหาท่อนไม้เศษไม้มาเผาได้นะครับ แต่ทาง ต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะใช้ไม้จริงๆเลยนะครับ ไม่มีพวกไม้องค์ไม้อัดไม้พาลงพาเลทนะครับ นี่คือท่อนซุงจริงๆเลยนะครับ มาเผา เป็นต้นไม้ เป็นต้น เป็นท่อนเอามาหั่นเป็นท่อนๆนะ แล้วก็เอามายัดเข้าเตานะ นี่แหละครับ เป็นกว่าจะได้ถ่านที่เราใช้กันแต่ละวันเนี่ย มันค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรและการ ค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรนะครับ เนี่ยดูถ่านนะ คิดดูว่านี่คือเผาถ่านเสร็จแล้วนะครับ ดูท่อนไม้แต่ละท่อนที่เอาเข้าไปในเตาเผานะครับ
ร้อนร้อน
ไม่ใช่ว่าท่อนเล็กๆนะ นี่คือเผาออกมาแล้วเนี่ย เป็น ดูครับ ท่อนใหญ่ๆทั้งนั้นนะ
โอ้ไหนก็เต่าไหนเนี่ย ต้อง
นะครับ นี่ จะมีทีมงานมาเพิ่มนะครับ ช่วยกัน ตอนนี้ไม่สามารถที่จะ สัมภาษณ์ เจ้าของเตาได้นะ เพราะเจ้าของเตามุดอยู่ข้างใน เจ้าของเตามุดอยู่นะ นี่คือทีมงานนะครับ ที่ทำกันแต่ละวัน3คน
ไปนะ เนาะแล้วก็ไปให้ แม่บึ้นซ้ำไม่ไกลเหรอ มีใส่น้ำมา มาใส่น้ำ
นี่นะครับ
มันร้อน
มันร้อนมันร้อน
ครับ ดูครับ นี่ครับ ก็ต้องใช้น้ำฉีดเข้าไปนะครับอาจจะมีไฟอยู่ข้างในนะเราต้องใช้น้ำฉีด ดับไฟก่อนนะครับ จริงๆมันเป็นงานที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ ถ้ามันมีไฟอยู่แล้วเผื่อมัน ถ่านที่เราเผาอยู่แล้วมันพังลงมาเนี่ยไฟมันก็จะออกมาทันทีนะครับ เป็นงานที่ค่อนข้างอันตรายการทำงานก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังความรอบคอบนะครับ นี่ครับก็เหมือนอย่างเงี้ยครับถ้ามันร้อนมากก็ต้อง ใช้น้ำฉีดเข้าไปนะครับ เพื่อดับความร้อน เพื่อดับ ไฟที่ยังไม่มอดดับนะ ครับนี่แหละครับ ไปซูมให้ดูนะครับ นี่ ดูครับว่ากว่าจะได้ถ่านออกมาให้เราใช้นะ มันเป็นยังไงนะครับ มันเหนื่อยแค่ไหน นะครับ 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 นี่ดูท่อนนี้ครับ ใหญ่ใหญ่จริงๆ โอ้ คนยกยังจะล้มนะ คนยกยังจะล้มอ่ะมันใหญ่มาก นี่ครับท่อนไม้ที่รอเข้าเตานะดูครับนี่คือท่อนไม้ที่จะรอเข้าเตานะ ดูว่า เป็นเนี่ยครับที่เขาจะเอาเข้าเตาในครั้งต่อไปนะ นี่ครับ นี่คือไม้ที่รอเข้าเตา นะครับ นี่คือท่อนไม้ที่จะรอเข้าเตาในรอบถัดไปนะครับ ก็ ลองคิดดูว่ามัน กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทมันเหนื่อยแค่ไหนนะครับดูกว่าจะหาไม้มาท่อนขนาดเนี้ยกว่าจะมาเลื่อยอีกนะ กว่าจะมาเลื่อยกว่าจะมายัดเข้าเตากว่าจะมากรอกใส่ถุงนะมาเผาแล้วมากรอกใส่ถุงอีกนะครับ มันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะ เหนื่อยนะครับ ลำบากในการทำงานนะครับ
รอตลอด สลอเลยกาใส่กระดาษ
นี่ครับ
ตาชูนะสลอเลยกาใส่กระดาษ
นี่
ทำไมมันคือว่ามึงก็เตรียมก่อนบ่เตรียมก่อนดูเกียต้มโบก
ดู
เอาละมีกระสอบไปแบบเวแม่ในจี
นี่ครับคือท่อน
เออ กับเพิ่นนะเปิด วันนี้จะได้18อีกไหมเนาะ
400 400พอดี คนละ200ลงไปอาบน้ำ
ไปเต้นรถแห่
ไปเต้นรถแห่
อันนี้เปลือกไม่เยอะแล้วมั้ง
เคยเต้นบ่หรอกแห่เคยเต้นเออ
ดูครับนี่คือฐานที่ยังอยู่ในเตานะที่ยัง
เปลือกไม่เยอะ
ดูท่อนนี้
โอ้ยเรา โอ้ย
แยกกันไว้นะครับ
แยกกันไว้ด้วยก็ได้
มันยังระอุอยู่
ไม่ใช่มันจะการฮิตแน่หรอ
ไฟมันยังระอุอยู่ข้างใน
น่าจะรออีกรอบ
ห่างกันหน่อยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันฟื้น
เก็บใส่กระสอบไม่กระสอบอีก
เดี๋ยวไหม้ในกระสอบ
เห็นตะกร้าอีกอันมั้ย
มันตดงงไปนู่นแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาจริงเหรอ
ไม่เห็นเหรอ ตะกร้ามันโตขึ้นไง
ตะกร้าอันนึง
มันตดงงลงไปแล้วมันไหม้แล้วเหรอ
งไปทางนั้นแหละ
ตดงงเป็นดีน้อยกลับเลยบ่
มันไหม้ไปแล้วเหรอ
โดนความร้อนละลายไปแล้ว
ดูนี่ดังจะได้
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ นี่ครับดูให้มาดูความ เหนื่อยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดู คลิปในการ ตอนเอาถ่านใส่กระสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็หลายๆคนก็เห็นแล้วนะว่าเพื่อนๆทุกคน ดูวิธีการในการทำนะครับตอนนี้ก็คือ เราจะเอาถ่านออกมาแล้วก็มาเคลียร์นะครับ ว่าก้อนไหนมันร้อนเราต้องมาเคลียร์ว่ามันมีไฟติดอยู่ข้างในหรือเปล่านะฮะ ถ้ามีเราก็ต้องดับนะครับ ไม่งั้นมันก็จะไหม้ไปเรื่อย ก็จะกลายเป็นเถ้านะครับ ครับ นี่คือถ่านที่เพิ่งเปิดออกมาจากเตานี้
มันดอกอย่างนี้มันก็ไม่ตื้นหรอ
ยัง ต้องเอาน้ำฉีดนะ มันปะแปะปะแปะอยู่เลย เนี่ย มันยังมีเสียงปะแปะปะแปะอ่ะ
ดูสิเนี่ย
เตาหนึ่งได้ประมาณกี่กระสอบนะพี่
ได้เท่าไรลูกพี่ เตาหนึ่ง
ได้ประมาณเตาหนึ่งเปิดทีหนึ่งก็ได้ประมาณ 25-30 กระสอบนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ถือว่าคุ้มค่าเหนื่อย นี่นะ
ไหน
นี่ครับวิถีชีวิตคนเอานี่เขาเรียกว่าคนเอาถ่านของแท้นะครับ นี่แหละเขาเรียกคนเอาถ่าน อู้ก้อนนี้ใหญ่เลย
ดับไปนะ นู่นนู่น
ไหวไหมนะ
มุมนั่นใกล้มุมใกล้นะ
เอาวางเลย อ๋อดู
พังแล้ว
ก้อนใหญ่มาก มาแล้ว
ผมได้เลยนะ
เดี๋ยวผมเองก็ต้องถือกล้องยื่นไปไกลเลยนะเพราะ ฝุ่น จากเตาถ่านก็ปลิวออกมานะครับ เนี่ยครับดูว่า กว่าจะได้ถ่านแต่ละกระสอบที่เราใช้ถ่านแต่ละถุงที่เราใช้นะครับ อย่าบ่นว่าแพงนะครับแค่มาบรรจุถุง คนขายใส่กระสอบขายนะครับคนเอาซื้อต่อบางทีก็เข้าร้านหมูกระทะมั่ง หรือไม่ก็เอาไปบรรจุถุงขายต่อเนี่ยถุงละ20 บาทเนี่ยมันก็ไม่ถือว่าแพงนะครับดูว่าเรากว่าจะได้ใช้ ถ่านแต่ละถุงแต่ละก้อนนะครับว่ามัน ลำบากแค่ไหนนะครับ ยังไงก็ เป็นการ ใช้แบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะ ยังไง นะครับอย่าลืมก็ นี่แหละครับ ใครดูอยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe กด ติดตามกดกระดิ่งนะครับหรือมีคอมเมนต์ใดๆก็ คอมเมนต์มานะครับมาเสนอแนะกันได้นะครับดูก้อนนี้โอ้โห ดูก้อนนี้ใหญ่มากนะครับโอ้โหนี่ครับ โอ้นี่ ดูว่าใหญ่แค่ไหนนะครับ นี่โอ้ ยังร้อนอยู่ นะครับ งั้นก็ขอบพระคุณสำหรับผู้ที่เข้ามารับชม คลิปนี้นะครับ
ลม
อื้อหือ
อะไรไม่มีลมก็ไม่มี
ฝุ่นนะ ฝุ่นตีใส่
ไม่เป็นไร
กดจุดนี้ก็
นะครับ
ไอ้ ผมจะปวดตัว
นี
ยั่งไม่ไหม้อีก
แหม
โอ้ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเราอัปเดตขึ้นมาจะอัปเดตคลิปลงแล้วก็ท่านจะได้รับเข้ามารับชมพร้อมๆกันนะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมขอ หยุดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา โอ้โหนี่